ตอนนี้เพื่อนเรากำลังดันป้อมบนป้อมเลนกลาง พร้อมกับกิกซี่หนึ่งตัว น่าจะเอาอยู่หรอกนะ ครับ
An enemy has been defeated.
Sweeten things up with some crispy dust.
<laughs> ก็คือทุกคน เรามารอตรงจุดนี้เพื่อจะตีป้อมนะคะ เข้าเลยนะคะ
Enemy has been defeated.
แหลกหนึ่งพักนะคะทุกคน แหลกพักหนึ่งแหลกพักหนึ่ง
Shut down.
เลือดฉัน <laughs> แทบจะไม่เหลือ
Team has destroyed a tower.
มาดิ มาดิครับ
Ally has been defeated.
เอา
Double kill.
โอ้มากันไม่หยุดไม่หย่อน
Triple kill.
เอาตายกันหมด
Shut down.
กลับไปฟาร์มเลือดนิดนึง <laughs> โอ้โห ก็คือตอนนี้เราเหลือกันแค่3คนแล้วนะคะ
No bleeding on my flower.
เข้ามาดิครับ ผมไม่กลัวคุณอยู่แล้วฮะ โอ้โห
You have defeated an enemy.
โอ้โห ยังไงครับเนี่ย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เฮ้ย มันเอาฉัน โอ้ my god ดูเลือดฉันก่อน <laughs>
Sweeten things up with some crispy dust.
กล้ามากนะ ใครที่มีเกมอะไรดีๆนะคะ ก็สามารถ
An ally has been defeated.
คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ พวกเราอาจจะไปเล่นกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีเกมจะเล่นแล้ว จริงๆนะหาเกมไม่ได้นะคะ เวลากระชั้นชิดเกินใช่ค่ะ เราอาจจะไปเล่นเกมของคนที่คอมเมนต์มานะคะ เพราะว่าวันนี้ที่เราเล่น ROV นะคะ ก็เพราะว่าไม่มีเกมเล่น แล้วก็เวลากระชั้นชิดมากนะคะ อัดคลิป
Tower has been destroyed.
Take a nap.
An enemy has been defeated.
ใช่ค่ะ แนะนำเกมมาได้
Enemy onslaught.
ไม่มีเพื่อนมากับผมเลยฮะ
Catch me if you can.
Enemy ultimate.
ไม่ถูกก่อนนะคะไม่มีสปอนเซอร์นะคะเพราะ
Shut down.
มี
Enemy bloodbath.
การที่ เรามันไม่เป็นใจให้เรานะคะในวันนี้
ที่ไม่พูดเพื่อนๆไม่พูดแล้วก็ไม่ได้สื่อสารกับเราในวันนี้นะคะ ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ
ไม่ได้โกรธไม่ได้
ไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะคะ แต่ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับไมค์
การตัดต่อ
นะคะ
ก็ในโรซ่า
แล้ว
ไม่ใช่การตัดต่อ การสื่อสาร
มีปัญหาด้านการสื่อสารนิดหน่อยนะคะ ก็คือ ทำให้ไม่สามารถ สื่อสารกันได้ชั่วคราวนะคะ
แต่ เกมหน้านะคะคลิปหน้าเราก็อาจจะสื่อสาร
ใช่ค่ะ คลิปหน้าเราก็อาจจะมาเล่นด้วยกัน แล้วก็อาจ
An enemy has been defeated.
จะ กลับมาพูดด้วยกันได้เหมือนเดิมนะคะ
Fly!
คลิปนี้ก็จะได้ยินเสียง
ให้เกียวกินความเสีย
cream คนเดียวนะคะ เพราะว่าเพื่อนสื่อสารกับเราไม่ได้นะคะ
โอ้ยอย่าตีกูแหน่
แต่ว่าก็จะอาจสื่อสารได้บางครั้งนะคะ
ตามไม่ถูกเนี่ย
เฉพาะบางครั้งเท่านั้นนะคะ
Sweeten things up with some Crixie dust.
An enemy has been defeated.
โอ้ ฉันโดนยกครับ
Enemy has been defeated.
โอ๊ย ฉันตายอีกแล้ว ฉันตายบ่อยมาก
Enemy double kill.
แก
Shut down.
ก็ไม่โรซ่า
Has been defeated.
กลับมาเกิดแล้วนะคะ
Ultimate.
เลนล่างดู น่าระทึกดีนะคะ เราจะไปเลนล่าง
Double kill.
สู้กองตันยัง
ยังครับ
ยังค่ะ เพิ่งได้13เนี่ย
Bloodbath.
The forest guides me.
Shut down.
เอาคือ
ถอยถอยคิงถอย
Kratos has fallen into the abyss.
สวัสดีฮะ
Catch me if you can.
Your tower has been destroyed.
เจ็บครับ เจ็บ
Enemy ultimate.
เล่นล่างเหรอ
ใช่เลนล่าง
Shut down. Ace.
Sweeten things up with some Crixie dust.
เอามังกรไหมครับทุกคน
ก็ไม่โรซ่า
An enemy has been defeated.
ป้องกันด้วยมิกกี้
ไม่
ดูเลือดก่อนฮะตอนนี้
Off the ground.
สวยครับ
เธอได้
มิกกี้เหรอ มิกกี้ได้ไหม
คือมันเอารัก
อ๋อ ใช่ ฉันได้ ฉันค่ะไม่ใช่
แล้วเขามันจะปล่อย
มากลางตัวใหญ่นะคะทุกคนเอา
An enemy
ฟังเขาได้
ถอย
has been
มังกรเลย
ถอย
defeated.
เวลาทำไมมันกากของเราจ้า
หามังกร ปะคุณบาส
An enemy has been defeated.
อะไรฮะ
An ally has been defeated. Double kill.
เราจะมา1-1กับมังกรไหม โอ้
ตึกบริกน่าตื่นอะ
โอ้ฉันตายจ้า
Shut down.
ตอนนี้เรามีปัญหา เรื่องเน็ตนะคะ
No bleeding on my
An
มีปัญหา
flowers.
enemy has been defeated.
เรื่องเสียงไม่พอ มีปัญหาเรื่องเน็ตด้วยนะคะทุกคน
Aced.
มีปัญหาอย่างเดียวไม่พอนะคะ ต้องมีปัญหาสองอย่าง
Sweeten things up with some Crixie dust.
โอ้มาดีครับมาดีครับ
โหเลเวล15เลยครับ เลนกลางทั้งหมดเลยฮะ
ก็ยัง
ตอนนี้
The forest guides me.
ตอนนี้ฉันของเต่า
เจ๊จะไปตรงนั้น
เราจะไปตีป้อมบนกับมิกกี้นะคะ
ของผิดที่เหลือเลยของผิดที่
Keep off the grass.
มิกกี้ป้อมบนครับ ตอนนี้ มาดีครับ ผมไม่กลัวคุณนะ
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
อ๋อ อ๋อฉันขอโทษโอ้โห เพื่อนรุมฮะ ตาย <laughs> รุมขนาดนี้ไม่ตายก็บ้าแล้ว
Enemy
Hosho Meiden Vito Shunu.
เกมไม่ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะเนี่ย
ตอนนี้เรานานมากๆเลยนะคะ เราเข้าเลนกลางเลยไหมฮะ
Sweeten things up with some Crixie
เราจะเอา <laughs> ทุกคนต่างแยกย้ายกันไปนะคะ
Catch me if you can!
รักษาเลือดไว้ดีที่สุดนะคะ รักษาเลือดไว้ก่อน
Abyssal Dragon
สวยครับ
The forest guides me.
An enemy has been defeated.
อ๋อเรานะคะ สุดท้ายจะชนะไม่ชนะก็ไม่รู้นะคะทุกคน แต่ป้อมเราตอนนี้คือโล่งโจ้งมาก
No bleeding on my flowers.
Your team has destroyed a tower.
เราจะต้องขึ้น ไปทาง
เอาตัวละ 2,000เลย
An enemy has been defeated.
โอ้ ฉันได้ อีกแล้ว
An enemy has been defeated.
นะครับ พิกซี่ก็ตายพร้อมฉันด้วย
You have been defeated.
เรามาดูของฝั่งทางเคสบ้างนะคะ
Aced!
ตอนนี้ทุกคนจ้องจะเอามังกรใหญ่นะคะ รอให้ฉันตายคนเดียวด้วยนะคะ
เอาแล้วเหรอเนี่ย
เออ เอาเกิดฉันด้วยนะ ฉันกำลังจะเกิด โอ้โห คือเกิดมาก็ได้แต่มังกรนะ สวยครับ คุณเพื่อนสุดที่รัก
ยังโหดอ่ะ
เปิดมาก็ได้มังกรใหญ่เลย
คุณโดนมีบ้างแล้ว
Your tower has been destroyed.
อ้อ โอเค เลนร่าง
Catch me if you can!
เสียงเพลงรุนระทึก สวยครับ
Dominating. You have been revenged.
Great Dragon has been summoned.
เลนบนเพื่อนถูกครับ
An ally has been
โอ้
The forest guides me.
defeated. An ally has been defeated.
ก็คือมันแค่นั่งก่อนเลย
รวมเลนบนหน่อยฮะ เลนบนมี2ตัว
Clear minions in Dragon Lane.
มาดิฮะ มาดิฮะ
Have defeated an enemy.
Attack the enemy.
Onslaught.
ถึงแค่นั้นถึงโง่
<laughs> ใช่
Keep off the grass.
เกมเนี้ยใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะคะในการเล่น <laughs> พวกเรานี่คืออะไร
Clear minions in Dragon Lane.
มันไม่มีแน่เลย
Sweeten things up with some Crixie dust.
ตกลงรวมตรงไหนคะโอเคตรงบ้านค่ะ
Clear minions in Dragon Lane.
ไม่ รอนะคะ ก็คือในหมู่พวกเรา4คนนะคะมีแต่ภูมิที่เล่นเป็นคนเดียวนะคะ
Catch me if you can.
ใช่ค่ะพวกเรา cream เค้กแล้วก็ภูมิไม่
ที่เรามีภูมิเก่งคนเดียว
ใช่ค่ะที่เรามีภูมิเกี่ยวคนเดียวค่ะ cream เค้กมิก เพิ่งหันมาเล่นตอน เดือนนี้เดือนแรกเลยนะ
An enemy has been defeated.
เดือนแรกของการเล่น ROV
เราไม่ได้มีพื้นฐานการเล่นเรา
ใช่ค่ะเราไม่ค่อยมีพื้นฐานการเล่น ROV นะคะก็อาจจะเล่นกากบ้างนะคะ ว้าว
I'm gonna
ฉันตายอีกแล้วโอ เค
take it down.
You have been defeated.
อุ้ยแตกได้ไงอ่ะ
สุดท้ายเราก็เป็นฝ่ายชนะนะคะทุกคน เกมนี้เหนื่อยมากมากเลยนะคะโอ้โห เหนื่อยขนาดนี้ ต้องกดไลค์แล้วนะเหนื่อยขนาดนี้ต้องกดไลค์นะคะทุกคน
ชนะเฉย
MVP ก็คือพรูม โอเคค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะและอยากให้แก๊งของพวกเราไปเล่นเกมอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้นะคะสำหรับวันนี้พวกเราไปแล้วค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปแล้ว